Tomorrow Podcast ใครไม่แคร์เราแคร์ Podcast ของคนที่แคร์อนาคต ชวนคุณมาคุยมาแชร์ประเด็นต่างๆ ในแง่มุมของประสบการณ์ แนวคิดและเคล็ดลับ ในเรื่องของการลงทุน การพัฒนาตัวเอง การบริหารจัดการเงินและการทำธุรกิจที่จะทำให้ชีวิตของคุณไม่หยุดอยู่กับที่
กลับมาอีกแล้วนะฮะตามสัญญาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราอยู่กันมา2เทปแล้วนะฮะเทปนี้เป็นเทปที่3นะฮะหวัดดีพี่นี
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ป้อม
แบบเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่พลาดไปนะฮะแนะนำให้ไปฟัง นะฮะ ของตอนที่แล้วกับตอนก่อนหน้านั้นนะครับได้มุมมองดีๆนะฮะในการต่อสู้ชีวิตนะครับมากมายนะครับผมคงเล่าทั้งหมดเนี่ยคงไม่ได้นะฮะ ก็จะเห็นคนคนหนึ่งนะฮะผู้หญิงคนหนึ่งนะที่ self-made นะครับคำว่า self-made นี่คือไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์นะครับเริ่มต้นจากติดลบ
ติดลบประมาณแล้ว
มีสมบัติติดตัวมา
<laughs> ติดตัวมาหลายสิบล้าน
<laughs> นะฮะแล้วฝ่าฟันจนมามีทุกวันนี้ได้นะครับ ตอนที่แล้วเราพูดกันถึงตอนที่พี่นีเคลียร์นะเคลียร์ปัญหาเคลียร์หนี้สินนะครับแล้วเริ่มเห็นความสำเร็จของตัวเองแล้วนะเป็นตัวแทนดีเด่นด้วยซ้ำไปได้รางวัลแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นที่จะมีฐานะดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
ตอนนั้นดีขึ้นยังไงฮะหลังจาก
ก็คือจากการที่เรามาเป็นตัวแทนประกันชีวิต
เคลียร์ ครับ
เราก็มีความก้าวหน้าในอาชีพนะคะจากการเป็นตัวแทนก็ขึ้นมาเป็นผู้บริหารหน่วยขึ้นมาเป็นผู้จัดการจนได้รางวัลมากมายอ่ะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งด้วยความที่เราเป็นคนที่เราอาจจะ เรียนในภาคมหาลัยในภาคปกติมาน้อยนี่เองโดยส่วนตัวชอบเรื่องการเรียนรู้อยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยมีโอกาสนะคะได้ติดคุณวุฒิอันหนึ่งที่เราเรียกว่า Million Dollar Round Table
ครับ
นะคะก็ในสมัยนู้นเนี่ยประเทศไทยเรายังไม่ได้ส่งเสริมแต่นี้เรียนรู้ว่า
ครับ
คนที่ต่างประเทศอ่ะเขาไม่ได้เป็นนักขายละ
อืม
แต่เขาผันตัวเองกลายเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน
อืม
นี่ก็เลยลงทุนถือว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องของการลงทุนไม่ใช่ค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ
สมัยนู้นเมื่อประมาณสักปี 2541 นะคะ
อืม
การเดินทางไปครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เงินแสนกว่าบาท
ไปอเมริกา
ไปอเมริกา
อืมครับ
นี่ก็เพียรใช้เงินตัวเองอะไปเรียนทุกปีไปเรียนทุกปี
อืมอืมอืม
เรียนว่าเอ๊ะทำไมคนที่อยู่ในสายวิชาชีพ
ครับ
ทางด้านประกัน
ครับ
ถึงเปลี่ยนตัวเองมาเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน
อืม
แล้วทำไมเขาถึงอยู่ในฐานะเป็นที่ปรึกษาทางการเงินระดับต้นๆของแต่ละประเทศ
อืม
มีธุรกิจที่ดีมีไลฟ์สไตล์ที่ดี
ครับ
นะคะในการที่จะตอบโจทย์ลูกค้าแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้
ทีนี้เริ่มสังเกตแล้วตอนนั้นธุรกิจของเป็นการเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินของบ้านเราเนี่ยยังไม่มีเท่าไหร่
ค่ะ ไม่มีเลย
ไม่มีเลยอืม
ใช่คือสมัยก่อนเนี่ย คุณวุฒิตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า Certified Financial Planner
ครับ
สมัยนั้นต้องไปเรียนที่สิงคโปร์
อืม
ที่ประเทศไทยไม่มี
ครับ
ระยะหลังเนี่ยประมาณ น่าจะสักอีกสัก10 ปีต่อมาเนี่ยประเทศไทยก็โดยตลาดหลักทรัพย์นำเข้ามาสอน
ครับ อืม
TSI นำเข้ามาสอนนะคะนี่ก็เป็นรุ่นแรกๆที่ได้ไปเรียนแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีโอกาสไปศึกษาพวกนี้
ครับ ครับ อืม
แล้วจนคุณวุฒิตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า IARFC เนี่ย
ครับ
Certified Financial Register ของอเมริกาเข้ามาเนี่ยนี่ก็มีโอกาสไปเรียน
อืม ครับ ก็คือ ใช้ทุนตัวเองด้วยค่าเครื่องบินตอนนั้นก็ถือว่าแพง
ทุนตัวเองทั้งหมด ก็พอสมควร
นะฮะคือถ้าไม่มี passion พอไม่มีความตั้งใจพอคงไม่ซื้อตั๋วเครื่องบิน
ใช่
ก็ต้องไปเช่าโรงแรมอยู่ด้วยได้ยินว่า
โรงแรม
ก็ไปอยู่กันหลายคนเลยอะ
ใช่ใช่คือเวลาที่เรียนนะคะมัน8:30เนี่ยประชุมกว่าจะเลิกบางทีบางวิชา3
ครับ
ทุ่ม
อืม
เราก็เลยจำเป็นต้องใช้ Official Hotel เพราะว่าเวลาเหนื่อยขึ้นไปพักเราลงมาเรียนต่อได้
อืม ก็คือต้องอยู่ที่สัมมนาตรงนั้นเลยใช่ไหมฮะ
อยู่ที่ใกล้ๆเลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงแรมค่อนข้างแพง
ซึ่งก็คงไม่ถูกหรอกอยู่ในโซน
แพงมากคืนหนึ่งก็สอง
ใจกลางเมือง
ก็หลายก็ประมาณเป็นหลักหมื่นอะฮะเป็นหลักหมื่นละหมื่นกว่าบาทต่อคืนสมัยนู้นก็อาศัยประหยัดก็นอนหลายคนหน่อย
อืมครับอืม ครับ ครับ อืม แชร์กัน
แชร์กันนะคะโอ้โรงแรม6ดาวหรูเลยค่ะแต่เปิดประตูมาปูหนังสือพิมพ์กินมาม่ากัน
อืมครับ อืม
<laughs> อะไรประมาณอย่างนี้นะคะคือชีวิตก็ต้
<laughs> ครับ อืมอ่า
องจัดสรรนะคะต้องจัดสรรงบประมาณเพราะตอนนั้นเราก็เองก็ยังอยู่ในช่วงที่กำลังเริ่มต้น
ครับครับอืม ครับ ต่อสู้อยู่อืม
นะคะ
ครับ
จนกระทั่งนี้ก็ไปเรียนมาได้2 สัป
อืม
ระยะหนึ่งจนกระทั่งปลายปี2000ประมาณปี45 46ก็เริ่มมี
ครับ ครับ
IARFC
ครับ
นะคะ คือเป็นสโมสรสมาคมนักวางแผนการเงินแห่งแรกของประเทศอเมริกาเข้ามาเปิดสอนในประเทศไทย
ครับ อืม อืม
นี่ก็เลยได้ไปเรียน
ครับ
นะคะจนกระทั่งไปเรียนเนี่ยเราเองไม่ได้จบ
อืม
การเงินไม่ได้มีความรู้พวกนี้เลยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเพราะมันมีสูตรการคำนวณเยอะแยะเต็มไปหมด
อืม ครับ อืม
ก็เรียนเสร็จก็ไม่เข้าใจพี่ป้อมก็ไม่เข้าใจก็เขาให้ทำแผนการเงินส่ง
ครับ อืม
ก็ทำไม่ได้เพราะด้วยความรู้เราไม่ความสามารถประสบการณ์ความรู้เราก็ไม่ได้จบสายนี้มาแล้วเราก็ไม่เข้าใจมันแต่สิ่งเดียวที่เรารู้ว่าในอดีตเนี่ยถ้าเรามีวิชาความรู้การเงินที่ดีแล้วมีหลักปฏิบัติที่ถูกต้อง
อืม ประสบการณ์ก็ไม่มีด้วยอืม ครับครับ อืม ครับ อืม
บ้านเราคงไม่
อืม
เกิดภาวะที่จะใกล้ล้มละลาย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมุ่งมั่นว่าเอ้ยแต่มันเป็นสิ่งที่ดีนะ
อืม
ก็เลยหลังจากนั้นเนี่ยก็เรียนมาตลอดเรียนเพิ่มเรียนเพิ่มมาจนกระทั่ง
ครับ ครับ
ปี 2549 นี่ก็ได้ทำแผนการเงินตัวเองสำเร็จแล้วส่งไปที่อเมริกา
ครับ การเรียนนี่คือไม่ใช่จบแค่การสัมมนาครั้งเดียวจะเป็นซีรีส์ต่อเนื่อง
ไม่ใช่ค่ะ เป็น ครั้งแรกเนี่ยจำไม่ได้ตอนนั้นน่าจะเรียนประมาณ4 วัน5วัน
อืม ครับ
4-5วันเต็มๆ
ครับก็จะได้ความรู้มาส่วนหนึ่ง
พอเรียนเสร็จ ใช่แล้วเราต้องมาทำแผน
ต้องทำแผน
แล้วทำแผนนี้ส่งไปที่ประเทศอเมริกาเพื่อให้เขาตรวจแล้วก็
ก็ต้องอ๋อครับ ทั้งหมดนี้ใช้เวลากี่ปีฮะช่วงนั้น
ประมาณสัก3 ปี
3 ปีนะฮะในการที่อบรมนะฮะแล้วก็ทำแผนส่งให้ทางนู้น
ใช่ใช่ ค่ะ ถูกแล้วระหว่างนั้นก็มี
ตรวจ อืม มีเคสเข้ามา
certify ตัวอื่นเข้ามาอีก
certify ตัวอื่นเข้ามาอีกอืม
นี่ก็ไปเรียนอีก
ทั้งหมดกี่ตัวฮะประมาณก็ได้ครับผมคิดว่านำสามตัวอืมอืมอืม
ตอนนั้น เรียนทั้งหมด 3 ตัวคือเป็นเรื่องวิชาชีพทางด้าน
อืม
ที่ปรึกษา
ครับ
ทางการเงินเป็นนักวางแผนการเงินโดยเฉพาะเลย
อืมอืม เป็นคนแรกๆของประเทศไทย
ก็แรกๆที่เราไปเรียนรู้พวกนี้แล้วส่วนหนึ่งการไปสัมมนาแต่ละปี
อืม ครับ อืม
เราก็จะได้แง่คิด
อืม
วิธีการทำ
อืม
ธุรกิจทำวิชาชีพนี้จากรุ่นพี่ที่เขาอยู่อเมริกาแล้วก็ประสบความสำเร็จแชร์ลิงให้เรา
ครับ ครับ อืม คือเป็นการออกจาก พื้นที่ที่เป็นบ้านตัวเองก็คือประเทศไทย
ค่ะ
ไปเปิดตัวเองสู่โลกกว้าง
ค่ะ
ก็ได้ไปเห็นความสำเร็จของ
ของ
ทาง คนฝั่งนู้น
ใช่ค่ะ
ก็เอามา adapt นะฮะว่า
ถูก
สิ่งที่เขาสำเร็จเนี่ยมันสามารถที่จะเอามาใช้กับคนในประเทศเราได้
ถูกค่ะ
ซึ่งมันเกิดประโยชน์แน่นอนนะว่าโน้ตฮาวหรือความสำเร็จของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันสามารถที่จะเอามาใช้ที่บ้านเราได้ด้วย
ใช่ค่ะ
งั้นการเดินทางโทษทีการเดินทางก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับเรา
ค่ะ
ในการที่ได้เห็นอะไรแปลกใหม่เห็นโลกกว้างนะฮะ
ถูกมันเปิดโลกทัศน์
สำคัญเลยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่เห็นเราอาจจะไม่รู้เราก็อาจจะทำอะไรเดิมๆอย่างนั้นไปนะครับ
ถูกถูกถูก
เมื่อมีความมั่นใจแล้วเนี่ยพี่นีก็เลยมา ทำเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาด้านการเงิน
ใช่ค่ะ
ในประเทศไทยแบบเป็นจริงเป็นจัง
ใช่ใช่
แล้วตรงส่วนนี้ก็คือส่งมอบความสำเร็จนะฮะความมั่งคั่งความ แผนหรืออะไรก็ตามให้คนที่เป็นลูกค้าเราที่พี่นี้เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยเขาสามารถที่จะมีความมั่งคั่งของเขาได้
ค่ะ เพิ่มขึ้นถูก
แล้วส่วนนี้ก็สร้างความสำเร็จให้พี่นี้ด้วย
ใช่ใช่คือตอน49เราก็เริ่มทำแผนไปส่งละ
ใช่ไหมฮะ ครับ
เริ่มทำแผนไปส่งก่อนนั้นก็นี่ก็เหมือนทุกคนนะคะอยากมีบ้านมีรถมีอะไรต่างๆนี่ก็ซื้อบ้านวินมิลไว้หลังหนึ่ง
อืม ครับ
นะคะ
รวยเลยนะตอนนั้น
ก็ไม่ถือว่ารวยจริงๆแล้วชีวิตต้องถือว่าเราเพียงพอแล้วเราก็พอเพียง
ครับ
อันนี้จะเป็นคนแบบนี้
อืม
นะคะคือโอเคมันก็เป็นความฝันที่ทุกคนอยากมีบ้านหลังใหญ่สักหลังหนึ่งมีบ้านแบบมีเนื้อที่มีต้นไม้เยอะๆก็ไปซื้อจากการทำแผนอันนี้เสร็จนี่ขายบ้านหลังนี้ทิ้งค่ะ
อืม อืม ครับ อืม อืม อ่ะเพราะ
เพราะเรามี personal asset มากเกินไป
อืมอืมอืม
นะคะเรามี personal asset มากเกินไปเราไม่มี
อืมอืม
investment asset เลย
โอเค อืม
นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเรียนรู้มันสอนเราพอเราสอนเราปุ๊บเราส่งแผนไปปุ๊บปี 50ปะเขาก็ส่งแผนกลับมาว่า
ครับ อืม อืม
พูดแผนเรานะ
อืม
แต่ key success ของเราเนี่ยก็คือเรามี personal asset
ครับ
มากไปจากการที่เราทำแผนละแล้วเราก็ต้องรักษาคือเราเนี่ยเป็นคนทำงานหาเงินเก่งแต่เราอะต้องดูแลสุขภาพดูแลตัวเรา
ครับ อืม ครับ อ๋อฮะ
เมื่อไม่ฉะนั้นเนี่ยเราเองเนี่ยเป็นอะไรขึ้นมาเราจะเดือดร้อน
ตัวเรา asset ที่สำคัญที่สุดอืม
ใช่นี่ก็เลยมาทำแผนเรื่องการบริหารความเสี่ยงในเรื่องของ
ครับ ครับ
กรณีเราพิการหรือเสียชีวิตเราจะทำยังไง
ครับ ครับ อืม
ที่หมายความว่าค่าใช้จ่ายและรายได้เรายัง contribute ให้คนอื่นได้อยู่
ครับ โอ้ฮะ
อันนั้นอันนี้ก็เลยเป็นเหตุที่นี้มาปรับแผนละพอปรับแผนปุ๊บนี้เริ่ม
ครับ ไอ้บ้านในฝันก็ไม่เป็นไรมันไม่อยู่ในแผนเราก็ขายไปอืม
ไม่เป็นไรก็ขายไป นี่ก็เลยเอาเงินตรงนั้นมาซื้อคอนโดในสาทร5ห้อง
อ๋อฮะ
ในสาทรใน
ครับ
CBD
นี่เกิน10 ปีที่แล้วแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ประมาณปี55
ฮะ
52 53 นะคะประมาณ 10ปีค่ะก็เอามาซื้อก็มาซื้อเพื่อให้เช่า
อ่าฮะ 10 ปีพอดีอืมครับอืม ครับ
นะคะสมัยนู้นก็ยังได้ค่าเช่าอะไรดีหมดปัจจุบัน
อืม ถือเป็นจังหวะดีด้วยนะฮะ
จังหวะที่ดีเพราะช่วงนั้นมัน subprime ใหม่ๆด้วย
ตอนนั้นราคาดีเลย ครับ ครับอืม
ค่ะก็เลยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็เริ่มปรับแผนลงทุนตามแผนที่เราลงไว้เริ่มจาก 1 เราเสียภาษีเยอะ
อืมอืม อืม ครับ อืม อืม
เราต้องซื้อ RMF LTF เราต้องมีการซื้อประกันอะไรต่างๆมาหัก
ครับ ครับ อืม
โอเคทำแผนภาษีก่อนเลยแผนแรกเพราะที่อเมริกานะคะทุกคนทันทีที่มีรายได้
อืมอืม ครับ ครับ
แผนที่สำคัญที่สุดคือ tax planning
อืม
เพราะคุณต้องเปลี่ยนภาษีให้เป็นเงินออมเราไม่ได้หลบภาษีนะคะเราเสียภาษีถูกต้องแต่เราใช้สิทธิ์
ครับ อืม ครับ อืม
ในที่นี้สิทธิต่างๆที่เราใช้ภาษีเราก็จะลดลง
ครับ
เงินภาษีที่เราต้องจ่าย สมมุติเราจ่าย100 บาท เราจ่ายเหลือ50 บาทอีก50
ครับ
บาทเราเอามาลงทุนต่อ มันก็เป็นเงินที่งอกเงย
อืม มันเป็นการบริหารภาษีที่
เริ่มต้นก่อนเลย
คุณภาพ
ค่ะเสร็จ
แล้วเราจะมีเงินส่วนหนึ่งออกมาเอาไปทำอย่างอื่น
ถูกค่ะเราก็เอามาลงทุนต่อ
อืม ครับ
นะคะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ทำการวางแผนเป็นรายเดือนด้วย
อืม
คือส่วนหนึ่งเนื่องจากเรางานนี้งานยุ่ง
ครับ
นี่ก็สร้างวินัยโดยการตัดเงิน ค่อยๆ ลงทุน
ครับ
sector อีกอันหนึ่งก็คือเราลงทุนในส่วนที่เราถนัดก็คือ property
อืม
เพราะนี่เคยทำที่มาก็เลยมีความรู้ว่าในการลงทุนที่ดินเนี่ยมันก็สามารถสร้างประโยชน์และสร้างรายได้ที่ดี
ครับ
ก็ไปพวกคอนโดให้เช่า
อืม ครับ
อันนี้ก็
อืม
ส่วนหนึ่งลงทุนในประกัน
อืม
ปกป้องความเสี่ยงในประกัน
ครับ
ลงทุนใน mutual fund
ครับ
นะคะ ลงทุนใน equity ก็คือหุ้นที่เราคิดว่าให้ผลตอบแทนเราดีพวก dividend
อืม ครับ ครับ ครับ
นะคะ ลงทุนใน property ก็เก็บค่าเช่าพวก
ครับ
fixed income
อืม
หรือแม้กระทั่ง
ครับ
ลงทุนในคือ property ที่ซื้อมาขายไป
อืม
นะคะก็ด้วยวิธีการแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
ปี 51 ถึงปี 58 57 นี้เกษียณได้ปี
ครับครับ
57 ค่ะ
อาฮะ
คือเราตั้งใจว่าเราจะเกษียณประมาณอายุ 55 แต่เราเกษียณได้ที่อายุ
ครับ
50
อ๋อนี่50แล้วอะ
ค่ะ
ดูด้วย
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยเหลืออีกไม่กี่ปีเลย
26 27 <laughs> อืม
50 เกินแล้วค่ะเกินแล้วก็ทำให้เราเนี่ยตอนนี้มี
ครับอืม
financial freedom
ครับ
นะคะ financial freedom ก็คือขออนุญาตแชร์นิดหนึ่งก็คือว่าเป็นการที่เรามีให้เงินทำงานคือเวลาเราทำงานเนี่ย
อืม ครับ
ก็คือคนทำงาน
อืม
เรามีเงินเราต้องให้เงินมันทำงานไปด้วยไม่นั้นเงินของเรามันจะขี้เกียจ
ครับ อืม
แล้วเงินทำงานยังไงคือทำงานแล้วคุณต้องเอาไปลงทุนจัดพอร์ตให้ดี
ครับ ครับ
ไม่ใช่ลงที่ความเสี่ยงสูง
ครับ อืม
ลงในสิ่งที่เราคิดว่าเรารับความเสี่ยงได้หรือเรารู้จักมันพอ
ครับ อืม
นะคะ แต่ยังไงก็ตามเราก็ต้อง aware นึกถึงผลตอบแทนว่ามันต้องมากกว่าเงินเฟ้อไม่เช่นนั้นเงินเราเล็กลง
ครับ ครับ
ไม่นั้นพอร์ตลงทุนของนี้เนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยประมาณ
อืม
10%
ครับ
นะคะ แล้วแต่balance
อืม
กันแล้วเนี่ยจะประมาณ
10% ต่อเนื่องฮะครับ
10ต่อเนื่อง ในที่นี้ก็คือในที่สุดเนี่ยเงินมันก็สร้างเงินไปเรื่อยๆจนทั้งปี
ครับ ครับ
57 เนี่ย
ครับ
มันทำให้นี้เกษียณได้ว่า
อืม
ค่าใช้จ่าย
ครับ
กับเงินทำงาน
ครับ
มันเบสกันแล้ว
โอเค
คือหมายว่าเงินเราทำงานได้มากกว่าค่าใช้จ่ายประจำที่เราต้องมีเพราะนั้นเราไม่ต้องทำงานเราก็
ครับ อืม
มีรายได้เข้ามา
แต่ทุกวันนี้พี่นี้ก็ยังไม่หยุดนะฮะคือเชื่อว่าผู้หญิงที่
ใช่
ตั้งใจทำงาน แล้วต่อสู้มาเกือบทั้งชีวิตเนี่ยให้อยู่เฉยๆคงไม่ยอมใช่ไหมฮะ เริ่มมองเห็นอะไรบางอย่างที่แบบว่าอยากจะช่วยสังคมแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
เริ่มมองเห็นปัญหาใหญ่โตระดับประเทศนะฮะ
ค่ะค่ะใช่
พี่นี้บอกผมตลอดเวลาว่าตอนนี้ในสถานการณ์ของคนไทยเนี่ย มีปัญหาหนึ่งที่พี่นี้อยากเข้าไปช่วยมากๆเลย
ค่ะใช่
ก็คือการที่คนไทยไม่สามารถเกษียณตัวเองได้
ใช่ใช่
นะมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะตอนนี้
ค่ะ คือมันพอเรามีresearch เข้ามา ย้อนไปนิดหนึ่งก็คือว่าพอณปี 55 ปลายปี ตอนนั้นที่นี้เริ่มจะมี financial freedom
ครับ
นี่ก็เลยอยากให้วิชาความรู้เราเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อคู่คนก็เลยสร้างบริษัทขึ้นมาคือ I Wealth Plus
ครับ
บริษัท I Wealth Plus เนี่ยก็เลยเป็นบริษัทที่ไปวางแผนการเงินให้กับผู้คน
ครับ
ไม่ว่าเขาจะเป็นคนทำงานหรือเป็นเจ้าของกิจการ
ครับ
ทำยังไงของเงินเขาจะงอกเงยอย่างเป็นระบบ
ครับ
บริหารจัดการความเสี่ยงได้ แล้วทำให้เงินเติบโต
ครับ อืม
บริหารจัดการภาษีอย่างถูกต้องไม่ใช่หนีภาษีแต่ทำให้ถูกต้อง
ครับ ครับ
นะคะ สิ่งเหล่านี้เรา educate ลูกค้ามาตลอดจนกระทั่งบริษัทเราเนี่ยขยายออกมาเป็น
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นบริษัทในด้านการดูแลเรื่องให้คำแนะนำทางการเงินแบบเต็มรูปแบบทั้งในแง่บุคคลและนิติบุคคล
ครับ ครับ
ให้คำแนะนำในเรื่องของการจัดการทำบัญชีที่ถูกต้อง
ครับ
นะคะ ในเรื่องของ การบริหารจัดการภาษีเต็มรูปแบบ
อืม
Integrate Tax Planning เนี่ยทุกภาษีเพราะว่าประเทศเราเริ่มสู่ระบบภาษีเยอะขึ้น
ครับ อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
หนีกันไม่ได้แล้ว
ภาษีรายได้ภาษี
ครับ ครับ
บุคคลนิติบุคคลภาษีการให้ภาษีการรับมรดกภาษีที่ดินที่ยังมีเกิดขึ้นคือสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องบริหารจัดการให้ถูกต้อง
ครับ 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 คือเรื่องภาษีต่อไปมันจะเข้าถึงทุกคนมากกว่านี้แน่นอนนะฮะระบบออนไลน์หรืออะไรเนี่ยตามหาทุกคนได้นะฮะเรื่องหนีภาษีอย่าเลยแต่ว่าการบริหารภาษีต่างหากที่ต้องให้ความสำคัญจะช่วยคุณได้ด้วยอืม
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ใช่ จะช่วยคุณได้ถูกถูกถูกแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเรามี peace of mind คือไม่ต้องระวังมันระเบิดเวลามันจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าจะ
อืม ครับ โปร่งใสตรงไปตรงมานะฮะเสียในส่วนที่ควรต้องเสียนะฮะช่วยประเทศอืม
ถูกค่ะ ค่ะค่ะ ใช่เรา educate ลูกค้าอย่างนี้มาตลอดให้ทำถูกต้อง
ครับครับอืม
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยค่ะหลังสุดเนี่ย
อืม
หลายๆปีจน iWealth Plus เราก็เติบโตมาประมาณ 7-8 ปีละ
ครับ
เราก็เริ่มขยายไปอีก chain หนึ่งอีกธุรกิจหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราไปทำ research มาค่ะปรากฏว่าวันนี้ประเทศไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยในคนไทย
ครับ อืม
100 คนเนี่ยนะคะ
ฮะ
จะเกษียณได้จริงๆแค่ 25 คน
อืม
นะคะ100 คน
75คนยังเกษียณไม่ได้ในวัยที่ควรต้องเกษียณ
75 คนยังต้อง คือวัย 60 ละ
อืม ครับ
เรียกว่าหยุดได้เนี่ยใน 25 คนเนี่ยมันก็มีทั้งข้าราชการมีทั้งคนที่เก็บเงินมาเป็นเอกชน
อืม อืม อืม
ไม่ใช่คนเหล่านั้นไม่วางแผนนะคะแต่เขาอะขาด
ครับ
คนดูแลในการจัดทำให้แผนเขาสำเร็จ
อืม ครับ
หรือแม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยเขาไม่มีความเข้าใจแล้วลงทุนไม่สามารถเอาเงินไปลงทุนได้ให้มันงอกเงยได้หรือเกิดความผิดพลาด
อืม ครับ อืม อืม
หรือบางคนเนี่ยก็ไม่ได้นึกถึงก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอก
อืม ครับ
ถึงเวลาเดี๋ยวก็เกษียณก็เกษียณใช้ชีวิตตามสภาพนั้นก็ได้แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่
อืม อืม มันไม่ใช่อืม
มันก็ยังต้องทำงานหนักต่อไปบางคนก็ตกเป็นภาระลูกหลาน
ครับ
เพราะฉะนั้นใน100
ครับ
คนเนี่ยมีปัญหาเกษียณไม่ได้
อืม อืม
ถึง 75 คน
75 คนอืม
แล้วที่หนักกว่านั้นคือในระหว่างทางคนไทยเนี่ยทำงานไป
ครับ อืม
ใน100 คนเนี่ยมีปัญหาสุขภาพถึง 50%
ครึ่งๆเลยครับ
ครึ่งครึ่งมีความเครียดมีความกดดัน
อืม ครับ
และ 27 คนเนี่ยมีปัญหาทางการเงิน
อืม อืมอืม
มันเป็นสถิติน่ากลัวนะคะเดี๋ยวนี้หลายหลายองค์กรเนี่ยมีสถิติว่า
ครับ อืม
คนพนักงานเนี่ยฆ่าตัวตายเยอะขึ้น
อืม
ไม่ใช่เพราะว่าอะไรเกิดความเครียด
อืม อืม เครียดเนาะทั้งการเงินทั้งสุขภาพ
ถูกค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยเป็น
อืม
passion อย่างหนึ่งว่า
ครับ
ในฐานะเรามีความรู้วันนี้แล้วเราอยากจะส่งต่อวิชาชีพนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้คน
ครับ อืม อืม
ก็เลยไปคิด Product อันหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าอิ่มสุข
อืม ครับ
ที่อยากจะสุขของนี้เติมตัว S ด้วยนะเพราะมันสุขมาก
สุขมาก <laughs> อืมฮะ
<laughs> มันสุขมากก็เลยอยากจะแบบว่าเป็นอะไรที่อยากจะมาช่วยคนไทย
อืม
ให้มีเครื่องมือที่ดีในการบริหารจัดการการเงินตัวเอง
ครับ อืม อืม
ในการบริหารจัดการความสุขของตัวเอง
ครับ ครับ
นะคะ ก็คงจะเร็วๆนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้ PR ได้นำเสนอสู่สังคม
คือผมแอบไป รู้มาบ้างแล้วบางส่วนต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเลยนะฮะที่คนไทยจะเข้าถึงการวางแผน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ทางการเงินของตัวเอง
ใช่
ได้ทุกคน
ได้ทุกคนค่ะ
นะฮะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มาพูดถึงในที่นี้นะฮะขอให้ติดตามคำว่าอิ่มสุข
ค่ะถูก อิ่มสุขค่ะ
เติม S ด้วย
เติม S ต้องเติม
<laughs> นะคือพี่นี้อยากจะช่วยคนไทยแล้วแหละ
S ใช่ใช่คือ
นะฮะให้ หลุดพ้น อืม
นี่มีไอดอลนะไอดอลที่นับถือมากๆแล้วต้องถือว่าเราโชคดีที่เราได้เกิดในประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ท่านเป็น King of King อะ
อืม
แล้วเป็นคนที่เหนือคนนะคะเพราะฉะนั้นนี้จะนับถือพระองค์ท่านมากในรูปแบบในเรื่องแบบของสัจจะ
ครับ ครับ
คือท่านไม่เคยผิดสัจจะเลย
ครับ
นะคะเรื่องที่สองที่เป็นคุณธรรมที่นี้นับถือคือความกตัญญู
ครับ
ถ้าเรามีความกตัญญูรู้คุณคนนะยังไงแล้วเรามีสัจจะวาจานะ
ไม่ตกอับ
ชีวิตเรายังไงก็เจริญรุ่งเรือง
อืมครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับ
แล้วเห็นพระองค์ท่านเนี่ยทำงานหนักให้กับประเทศไทยและคนไทยมาตลอดชีวิต
ครับ
เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ย ชีวิตวันนี้เราเดินมาถึงการที่เรามีอะไรเพียงพอในระดับที่เราอยู่ได้ละ
ครับ ครับ
เราก็อยากจะแบ่งปัน
ส่งต่อ
ค่ะส่งต่อแล้วก็ถือว่าสิ่ง Product ที่จะทำออกมาใหม่อันนี้นะคะเครื่อง ที่จะมาให้ผู้คนได้มีการวางแผนการเงินด้วยตัวเองเนี่ย
ครับ
มันเป็นการตอบแทนบุญคุณประเทศไปด้วยในตัว
อืม ครับ
อันนี้คือ passion เลย
อืม
เป็น passion ที่นี่มองว่าเวลาที่นี่ทำงานอะไรเนี่ยนี่จะนึกถึงเรื่องแรกเลย
ครับ
เราต้องมี integrity คือความซื่อสัตย์ซื่อตรง
อืม ครับ
วันนี้ที่ iWealth Plus เราเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้เรามีลูกค้าบอกต่อเสมอ
ครับ ครับ
เพราะเราสอนคนทุกคนในออฟฟิศ ในองค์กรของเราเราสอน consult ของเราทุกคนต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า อืม
นะคะมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงอะไรทำได้บอกอะไรไม่ได้ก็บอกลูกค้าอะไรดีไม่ดีเราก็บอก
ครับ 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 อืม
นะคะเรื่องที่2 ก็คือเราต้องมี
สอง
professionalism
ครับ
เราต้องทำทุกอย่างด้วยจิตวิญญาณ
อืม
นะคะด้วยความรักและอยากจะทุ่มเททำให้มันบรรลุผล
ครับ
แน่นอนถ้าลูกค้าประสบความสำเร็จในแผนการเงินที่เขาตั้ง
ครับ
เราในฐานะ advisor เราก็ประสบความสำเร็จร่วมกันด้วยมันเป็นความสุขร่วมกัน
อืม ครับ
นะคะไม่ใช่ราคาแต่มันเป็น value คือคุณค่าที่เราส่งมอบให้
อืม ครับ
นะคะเรื่องที่3 เวลานี้ทำอะไรก็ตามเนี่ยนี่จะมี
สาม
innovation
ครับ
คือเราจะไม่ทำอะไรที่เหมือนคนอื่น
อืม
ทำแล้ว ทำแล้วมันเหมือนกันทำแล้วมันไม่ได้แตกต่างเลย
อืม ครับ
มีความรู้สึกมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
นะคะสิ่งที่ทำเนี่ยมันต้องสร้างอะไรที่มีความแตกต่างแต่เป็นประโยชน์ต่อผู้คน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราถึงตั้ง iWealth Plus ซึ่งเป็น IFA firm คือเป็น Independent Financial Advisor Firm
อืม ครับ ครับ
คือเราไม่มีค่าย
อืม
ประโยชน์ลูกค้ามาก่อน
ครับ
อันนี้คือเรื่องสำคัญขององค์กรเรา
ครับ
และเรื่องที่ 4 คือทุกครั้งที่เราทำอะไรก็ตามต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
อืม อืมฮะ
development เนี่ยเป็นอะไรที่เราถือมากเพราะฉะนั้นชีวิตเรียนรู้ไม่จบ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้นี้ก็มีโอกาสที่วันหนึ่งผ่านมาได้ไปเรียนรู้วิชาการวางแผนการเงินแล้วก็มาส่งต่อให้กับ
อืม ครับ ครับ
ในทีมงานให้น้องๆในทีมงานให้กับคนไทยให้กับลูกค้าแล้วพอวันหนึ่งวันนี้นี่เริ่มมีทีมใหญ่ขึ้น
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
น้องๆหลายๆคนที่เก่งในเรื่องบางอย่างเราก็มา sharing กัน
ครับ ครับ อืมฮะ
แล้วก็สร้างอิ่มสุขเนี่ยขึ้นมาซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ในการช่วยเหลือคนไทยให้สามารถเข้าถึงการวางแผนการเงินได้ทุกชนชั้น
อืม ครับ อืม ครับ
เพราะในอดีตเราจะคิดว่าใครจะมีที่ปรึกษาการเงินได้ต้องมีทรัพย์สินเยอะ
อืม
จะต้องมีเงินในการที่จะจ้างที่ปรึกษา
ครับ ครับ
แต่ในปัจจุบันมัน
คุณต้องเข้าถึงทุกคนนะฮะฮะ
เลยเรื่องพวกนี้ไปหมดแล้ว นะคะเราต้องการให้เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เราก็เลยมองว่า
ครับ อืม ครับ
เรากำลังทำเนี่ยทีมงานของเราน้องๆเนี่ยก็ได้มาแชร์ลิงกับนี้ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์
ครับ อืมอืม ครับ โอ้ฮะ
ซึ่งอันนี้จะฝากไว้ให้กับประเทศ
ครับสุดยอดเลยพี่นี้
ค่ะ
นะฮะผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยคงเข้าไป search ใน Google แล้วอิ่มสุขคืออะไรนะฮะติดตามนะเดี๋ยวพี่นี้จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะฮะ
ค่ะเร็วๆนี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการเรียนรู้เรื่องราวของพี่นี้เนี่ยผมคิดว่าเกิดประโยชน์นะฮะคือได้ทั้งแรงบันดาลใจได้ทั้ง how to ด้วยนะครับที่จะให้คนที่ติดตามนะพี่นี้หรือว่าคนที่ทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยได้เห็นการต่อสู้ได้เห็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
passion ได้เห็น goal นะที่ชัดเจนมากๆนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถเป็น self-made ได้พี่นี้ทำได้ทำไมทุกคนทำไม่ได้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะครับทุกคนสามารถที่จะ ใช้ประสบการณ์นะฮะหรือว่าใช้เรื่องราวของพี่นี้นี่แหละนะฮะ
อืม
ในการที่จะปลุกตัวเองนะขึ้นจาก วันนี้นะฮะที่อาจจะรู้สึกแย่อาจจะยังไม่ได้ไปถึงเป้าหมายหรืออาจจะผิดแผนอะไรไปก็ตามนะฮะลองตั้งสติดีๆอยู่กับปัจจุบันให้ดีนะครับพี่นี้ทำได้ผมก็ทำได้
อืม ค่ะ ทำได้ทุกคน
คุณทุกคนก็ทำได้นะครับ Self-Made เราจะกลับมานะกับคนคุณภาพนะฮะคนที่ประสบความสำเร็จคนที่สร้างตัวเองด้วยตัวเองนะฮะ อย่างพี่นี้นะฮะต่อไปรวมทั้งพี่นี้ด้วยนะขอเรียนเชิญอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะขอเรียนเชิญมาในบางสัปดาห์นะมาพูดคุยกับบางกรณีที่ทุกคนอาจจะถามมาในบางคำถามว่าจะทำตรงนั้นตรงนี้ยังไงนะครับ
อ่า
นะทุกคนติดต่อทุกคนสามารถที่จะตาม YouTube นะฮะ Podcast นะฮะรวมถึง Facebook รวมถึงในช่องทางของ Stock Tomorrow ได้นะครับสัปดาห์นี้ขอบคุณพี่นีมากๆครับ
ค่ะก็ต้องข
กับประโยชน์ที่เกิดขึ้น
อบคุณพี่ป้อมที่ให้โอกาสมาแชร์ลิงแล้วหวังว่าเรื่องของนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนมีชีวิตต่อไปอย่างมีความสุข
ครับสุดยอดครับขอบคุณนะครับ
นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ